นะคะลูกค้าก็จะเป็นงานออกแบบของที่ร้านนะคะ นี่ก็จะมี พนักงานนั่ง นะคะ เป็นดีไซเนอร์นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจทำแหวนทำเครื่องประดับนะคะ นี่ก็เราก็กำลังออกแบบ อันนี้กำลังออกแบบอะไรอยู่คะ แหวนนะคะ แหวน นะ ก็จะใส่ถ้าเกิดสมมุติลูกค้านะคะ ต้องการทำแหวนหมั้นแหวนเพชรหรืออัญมณีสร้อยคอต่างหูนะคะ มีเพชรอยู่แล้วไปซื้อเพชรเม็ด diamond มา VVS อะไรมาก็แล้วแต่แล้วอยากจะขึ้นตัวเรือนอยากออกแบบเฉพาะดีไซน์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถทักแชท add ไลน์มาถามได้นะคะ เรามีดีไซเนอร์ออกแบบให้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ประดับนะคะก็มีพลอย amethyst เนอะแล้วก็มีทับทิม แล้วเราก็ใส่พลอยเหลืองเข้าไปนะคะ ก็บุษราคำเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบแบบไหน ตัวเรือนเราก็ขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะ 18K 14K หรือ 10K หรือจะเป็นตัวเรือนงานเงินนะคะ หรือว่างาน อะไรอีกอย่างนึงนะที่เรียกที่เราทำแหวน
แพลตินัม
แพลตินัมโอเคแพลตินัมนะคะเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้เนอะโอเค ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักมาที่ LINE @wilaibrands นะคะ หรือ 0953766659 นะคะ มีบริการนะคะทำแหวนแต่งงาน ถ้าคุณมีเพชรคุณเอาเพชรมาเราออกแบบดีไซน์ให้จะเป็นลักษณะเฉพาะคู่ของคุณเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าคุณแม่คุณเพื่อน คุณพี่คุณน้องอยากจะทำของขวัญให้ตัวเองสักชิ้นหนึ่งซื้อเพชรมาจะทำต่างหูทำจี้ทำสร้อย หรือทำสร้อยข้อมือโอ้โห ได้หมดทุกอย่างนะคะสร้อยมงสร้อยมุกเรามีหมดเนอะก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ